ตุนมา ตุน พี่ตุน นี่มานี่ขึ้นมา มา นี่ มาขออะไร มาขออะไร
อันนี้ชื่ออะไร
ไม่ชื่ออะไร
ชื่อมะนาวอยู่โคราช
อันนี้เขาก็แคะเหรอเอ็ม
เอ็มมาถ่ายทุกช็อตเลยเหรอ
อ้าวไหนเขานอนแล้ว
เนี่ยกับนอนแล้วก็ลุกขึ้นแล้วไง
ไม่เห็นละรองเท้าดูนี่แหละดีนะไม่ต้องถ่าย โชว์นิดเดียวอะ
ถามเรื่องไอ้ หมูตุ๋นนะครับ แต่งงานจริงไหมครับ
ก็หลังจากที่เรามีการประชุมแผนประชากรสัตว์ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เมื่อวันที่ 14 ถึง 16 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยในคณะกรรมการแผนประชากรสัตว์เนี่ยก็ได้มีการอนุมัตินะครับให้ เขาเรียกอะไร เหมือนกับเป็นการ สับเปลี่ยนสายพันธุ์กันเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ของ ฮิปโปแคระตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยเราก็เลย มีการไปเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาไปสวนสัตว์นครราชสีมานะครับเพื่อไปเรียกอะไรไปทาบทามไปดูตัวเจ้าสาวของหมูตุ๋นณตรงนั้นครับ
แล้วมีการจัดสถานที่ยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมการนะครับเพราะว่าหมูตุ๋นเองเนี่ยจะต้องมีเขาเรียก มีครอบครัวนะครับเพื่อเขาเรียกอะไรอัพสายพันธุ์ให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ในหมู่ฮิปโปแคระของโครงการสวนสัตว์วันนี้เองเนี่ยเรามีการเตรียมที่จะปรับปรุงในเรื่องของ ส่วนจัดแสดงของเขาไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะเตรียมต้อนรับสะใภ้ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียววันนี้ด้วยครับ
เหตุผลที่ไปสู่ขอหมูมะนาวเนี่ยครับยังไงบ้างครับ
ก็เหตุผลที่ไปสู่ขอมะนาวก็คืออย่างที่เรา นำเรียนไปทีแรกแล้วว่าหนึ่งคือปัจจุบันเนี่ยฮิปโปแคระใน องค์การสวนสัตว์เองเนี่ยมีอยู่2สายที่มาประจำอยู่ที่องค์การสวนสัตว์ก็คือมาจากสายแรกคือจากสายทางประเทศเยอรมันนะครับสายที่2เองจากของพี่หมูตุ๋นเนี่ยก็จะอยู่มาจากสายของสิงคโปร์เพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยภายในครอบครัวของฮิปโปของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย เราต้องมีการอัพสายพันธุ์แล้วนะครับเพื่อที่จะ ทำให้สายพันธุ์ของฮิปโปเราเนี่ยมีความเป็นเขาเรียกอะไร เป็นที่กระจายเผ่าพันธุ์ออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับก็เลย ไปขอเจ้าสาวของ หมูตุ๋นก็คือมาจากสวนสัตว์นครราชสีมาซึ่งมาจากทาง ฝั่งทางเยอรมันนะครับที่เป็นต้นพันธุ์ที่เรานำเข้ามานะครับแล้วทางของพี่หมูตุ๋นเองก็มาจากทางสิงคโปร์เพราะนั้นคนละสายกันเพราะนั้นการนำมาผสมพันธุ์กันเนี่ยจะได้ให้เกิดเลือดที่ดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ